นี่กะทุกคนก็จะฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะดอกทานตะวันจ้ะ แล้วก็ป่าหญ้าทุกคนก็บ่ได้แปลกใจดอกค่ะ ทานตะวันก็ร่วงโรยแล้วแล้วก็ป่าหญ้าเป็นป่าดอกไม้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สาวพิจิตรมื้อนี้เอาไอ้สาระจักหน่อยเนาะค่ะเพื่อเป็นคล้ายๆการเกษตรเด้อค่ะดอกทานตะวันก็ดอกใหญ่อยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป้าหมายก็บ่แม่นพามาเบิ่งดอกทานตะวันดอกเด้อค่ะพี่น้อง ไอ้ที่พามาเบิงป่านี่เอาป่ามาให้เบิงหรือสวนดอกไม้เขานี่บ่แม่นสวนดอกไม้ที่เกิดเองนะคะมันเป็นการตั้งใจเป็นการตั้งใจที่จะเอามามาหว่านเพื่อที่จะปกป้องคุ้มดินเด้อค่ะพี่น้องค่ะประเทศเดนมาร์กเขาจีเปลี่ยน เปลี่ยนในฤดูพืชพันธุ์เด้อค่ะแต่เขาจิบ่ปลูกซ้ำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็จิมีปลูกข้าวบาเล่ปีนี้ปีหน้าก็จิปลูกถั่ว แล้วปีหลังถัดไปก็จะปลูกไอ้ดอกน้ำมันนะคะเป็นดอกสีเหลืองเขาเอิ้นว่าดอกวับ เป็นเห็ดน้ำมันเป็นสกัดน้ำมันนะคะพี่น้องอันนี้ก็เขาคงจะไม่ปลูกอะไรนะคะเขาก็เลยเอาไอ้ หญ้าหรือว่าดอกไม้ที่ว่าพันธุ์ต่างๆเขาจะรวมกันไว้ค่ะแล้วเขาก็เอามาหว่านเขาก็จะมาหว่านเพื่อที่จะปกป้องคุ้มดินนะคะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะ กะสาวพิจิตรก็เอามาให้เบิงถ้าเขาปลูกนาปลูกข้าวหว่านข้าวเขาก็จะมีอีกช่วงหนึ่งนะคะเขาจะเอาดอกไม้พวกนี้มาหว่านผสม เพื่อที่จะให้เป็นสีสันก็สวยงามสาวพิจิตรก็บุกไปค่ะพี่น้องเห็นมันไอ้นั่นเห็นมันไอ้งามก็เลยเอามาฝากเนาะพี่น้องเนาะสาวพิจิตรก็ เอาไอ้สาระนิดหน่อยมามาฝากนะคะเป็นคล้ายๆกับพวกการเกษตรเลยนะคะพี่น้องค่ะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวพิจิตรเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจในเด้อค่ะเห็นบอกก็เป็นนางแซแลอยู่กลางป่าดอกไม้เนาะค่ะ ก็ขอบคุณสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็คลิปนี้ก็มีสาระเพียงประมาณนี้นะคะดอกไม้ก็แสนสวยแต่ไม่ใช่ดอกไม้ที่เกิดกับหญ้านะคะเป็นการจงใจนะคะเบิ่งเป็นเฮ็ดเป็นเต้นอยู่พุ่นละค่ะขอบคุณสุผู้สุคนค่ะ